บได้ไปได้เรื่อยๆค่ะ รายงาน การจราจรเนาะเว้าตลกไปกำลังจะกลับบ้านค่ะพี่น้อง ขับรถไปได้เรื่อยๆนะคะพี่น้องเนาะวันจันทร์เด็กน้อยเปิดเรียนมื้อนี้วันสุดท้ายในการพักร้อนของครอบครัวพาลูกเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะไปได้หลายหม่องขนาดเลย ไปเที่ยวในเมืองยามอากาศครึ้มฝนตก ไปเที่ยวสวนสัตว์ ไปว่ายน้ำมาว่ายน้ำทะเลของเยอรมันมันมีน้อยนะพี่น้องเนาะมีละบ่หลายแห่ง Nord Ostsee ได้ทางภาคเหนือของเยอรมันค่ะพี่น้อง ขับรถมาห้าชั่วโมงเนาะแถวๆฮัมบวร์กขึ้นมานั่นนี่แหละก็กำลังค่ะรถเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ ปกติช่วงปิดเทอมเด็กน้อยผู้ปกครองจะพาเด็กน้อยไปเที่ยวนะพี่น้องเนาะก็จะมีเวลาให้ลูกสินะเขาเจ้าเฮ็ดกันจั่งซั้นเนาะแล้วก็รถจะติดแน่ตามถนนหนทางสินะบางหม่องถ้าบางรัฐติดต่อกันนะพี่น้องเนาะปิดโรงเรียนพร้อมๆกันนี่ก็สิมีรถติดหลายแน่บางทีก็เป็นหลายชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะในถนนทางด่วนของเยอรมันฝั่งยายสายมีสามเลน เลนที่สี่ที่เป็นขีดขาวๆยาวๆน่ะสำหรับเวลาเกิดอุบัติเหตุอะโอ้กูดลูกชายกินไอศครีมพี่น้องรายงาน
Auf den zwei linken Spuren bleiben.
โซนเอเซนโคลาโอ้นั่นนั่นลูกลิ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 กอะไร Thank you, thank you. Mama muss um um Video. Du musst Mama zeigen Leute dabei. โอเคเห็นบ่พี่น้องฮัมบวร์กเซนตุมเนาะก็มันก็ผ่านไปเรื่อยๆนะยายสายกับครอบครัวกำลังเดินเดินทางกลับบ้านพี่น้อง ฝั่งทางพุ่นก็จะมีสามเลนสำหรับรถแล่นนะพี่น้องเนาะเลนที่สี่สำหรับเวลาเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินนี่เจ้าก็จอดได้ทุกเมื่อตลอดการเดินทางเลยค่ะพี่น้องมีจั่งซั้นเนาะมีเผื่อไว้ยายสายก็เพิ่งเคยเห็นอยู่เยอรมันนี่แหละพี่น้อง ที่เขาเจ้าเอ่อมีเลนพิเศษเนาะสำหรับจอดพักหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามีหยังมันฉุกเฉินเขาเจ้าก็นั่นได้ถ่ายรายงานให้พวกเจ้าเบิ่งเพราะว่า ปิดการท่องเที่ยว on tour Fertig <laughs> เนาะพี่น้องมีทางแยกหลายหม้องไปหลายที่เนาะไปเที่ยวสวนสนุกลูกชายก็มักขึ้นหยังก็แบบเขาเจ้าหยังก็ที่เขาเจ้าเล่นกันพี่น้องที่สูงๆนะเป็นคือรถไฟรถไฟที่ขึ้นสูงๆแล้วไล่ลงมายายสายก็บ่รู้จักคือกัน บ้านเราเขาเจ้าเรียกอิหยังยายสายก็ลืมแล้ว แต่ว่าสูงคักสูงแน่ มาหกปีที่แล้วสร้างยังบ่แล้วเพิ่งเพิ่งเปิดได้โดนบ่โดนนะ มางวดนี้ลูกชายได้เล่น เห็นบ่รถรถอันพักแรมกลางคืน Wohnwagen ก็จะเรียกนะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นรถขยะได้รถก้อนเป็นรถสำหรับ ไปพักแรม ตามแคมป์เนาะพี่น้อง
In zehn Kilometern links halten auf die A eins Richtung Hannover.
เนาะ Richtung Bremen, Hannover. What is it ลูก
Hansestadt Hamburg, Zentrum und Bildstätten.
อือหือจะผ่านอ่าศูนย์กลางของฮอมบวกเลยนะพี่น้องไปเที่ยวข้างในนั่นมีท่าเรือพี่น้องเอ้ยคักใหญ่ขนาดเลย ทะเลอ่ะบ่แม่นคลองได้ผ่านเขาใน <laughs> ในตรงเมืองพี่น้องเป็นทะเลเลยอ่ะ เป็นอ่าวเข้าไปข้างในนะพี่น้องเนาะยายสายจะค่อยๆทยอยลงคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งว่ายายสายไปเที่ยวสิใดแน่อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะ ตอนนี้เอาแค่นี้นะพี่น้องเนาะรถดำเนินการไปเรื่อยบอกสามีขอปิดเพลงนิดหน่อย เพราะว่าจะให้พวกเจ้าได้เบิ่งมาเบิ่งป้ายจบด้วยป้ายนะพี่น้องเนาะ Bremen Hannover เนาะอย่างอื่นก็Zentrum Fertig บายบายจ้าพี่น้อง เดินทางปลอดภัยเด้อผู้ใดกำลังเดินทางคือยายสายเนาะพี่น้องเนาะกำลังเข้าไปในตัวเมืองพี่น้องเห็นบ่ก็มีกำแพงจังซี้ล่ะกันเสียงนะเมืองเนาะบายบายจ้า